มื้อนี้เฮ็ดลาบเหนือจ้า ผงปรุงสำเร็จรูปอยู่ร้านเขาก็มีประจำแล้วจ้า สั่งได้จ้า
เราก็ลวกเรียบร้อยนะคุณแม่เนาะ เหนียวมันต้องจังซี่เหนียวตุยๆเลย โอ้โห สีสันเป็นไง นี่ ลงหม้อเลยครับผม เนี่ยเครื่องในเราก็สุกเรียบร้อยแล้ว เนื้อฟักเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
ปรุงได้เลยจ้าที่ขาดบ่ได้ก็คือ ผงลาบเหนือจ้า สำหรับลาบเหนือเขาสิบ่ใส่ข้าวคั่วนะจ้า ผงนัว อำลำจ้า น้ำปลาก่อน
คนให้เข้ากันคักๆพี่น้อง ลาบเหนือเนี่ย
หอมได้เลยเนาะพ่อเนาะ
หอมกินมาแก่นคุณว่า
แต่ก่อนเฮากับอยู่บ้านเฮาก็บ่เคยกินเนาะ พอมาขายนี่ก็ลูกค้าสั่งเฮาก็เอามาใส่ก็โอ้หอม
ลูกค้าทั้งเหนือเพิ่น
จ้า
มาสั่งมีลาบเหนือบ่เพิ่นน่ะเอาจัดให้เพิ่นตัวก็สิบ่เฮ็ดยากปานใดตัวครับผมทุกมื้อผงสำเร็จรูปมันก็มีเบิดแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้า คนให้มันเหนียวตุยๆกัน
ครับผม
ถ้ามันแห้งเฮาก็เลือดหยอดจักหน่อยจ้า
เติม
นี่ เริ่มตุยแล้ว มาซีมจ้า
ต้อง
หอมคักพี่น้องเอ้ย
หอม
นัวพอดีแล้วจ้าอำลำไป
นี่เป็นอันเสร็จเรียบร้อยป่ะแม่
จ้าเรียบร้อยจ้า
ลาบเหนือของเรา
ยังจะไปหาหมองกินตัวบัดนี้
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
มาเลยครับมากิน
มาแล้วจ้ามื้อนี้มากินลาบเหนือนำกันจ้า
ลาบเหนือ
เฮ็ดให้แตลูกค้ากินเจ้าของก็กินนำจักหน่อยโอ้
ครับผม
ซี่เบิ่งแล้วก็ติดใจมา กิน
สำหรับลาบเหนือนี่เฮาก็มีเครื่องเคียงของทางเหนืออยู่ครับ
จ้ามีเครื่อง
ซื้อมาเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้องบ่ต้องห่วงไปมาถึงสั่งลาบเหนือก็เฮามีพร้อม
ปรุง จ้า จ้า เครื่องในสุกเนื้อสด
แม่นครับมา
จ้า มาจ้ามาแซ่บๆนำกันมื้อนี้ <laughs>
เอากันนะพี่น้องเอ้ย หอมหอมหอมหมักแก่น หอมกินแก่น
อะ เขาท่า คุณนายละมากเมื่อใดเราเอาตัวสั่งตลาดเหนือเนาะ
คุณเป็นคนลำปาง
จ้ะ
สำหรับลาบเหนือนั่นมันก็ เครื่องในมันก็สิสุกครับผม
จ้ะ
เนื้อก็ดิบคือเก่าเลือดก็สดคือเก่าแต่ส่วนมากทางเหนือเพิ่นก็สิใส่เนื้อควายเนาะ เฮา บ้านเฮาก็หากินยากเนาะ
กินเนื้องัวก็พอแล้ว
ข้อสำคัญเฮ็ดให้เหนียวตุ้ยตุ้ยแล้วพี่น้อง
เครื่องปรุงมันละเอียดเลยเนาะพ่อเนาะเวลาเฮาคนเข้ากันมันสิเป็นตีเลย พูดแล้ว คำใหญ่ๆ โอ้ผักมีเป็นสวนคือเก่า
เห็นมันขายในตลาดนัดกับว้าวเฮ็ดกินลองเบิ่งกันนะเฮ็ดไปมาลูกค้าติดใจพี่น้องเอ้ย อัน พี่น้องทางเหนือไผมีพริกเหนือแซ่บๆส่งมาให้แหน่นะครับเด้อ
<laughs> ไปหาขอ
มีหม่องใด รสชาติที่ แซ่บ
แรกๆก็กินบ่ค่อยเป็นดอก
อันนี้ก็อุดหนุน
เฮ็ดไปเฮ็ดมาติดใจ
อุดหนุนพริกเหนือจาก พี่น้องที่เพิ่นมาเอามา ขาย เพิ่นว่าล่ำเอาก็ล่ำอีหลีเด้
<laughs> จากคนบ่เคยกินยายนงก็ติดใจอ่ะ คุยเอา
เลือดทั้งบ่ต้องใส่หลายนะครับผม ใส่พอตุ้ยๆ กินกับ
คันอยากให้มันตุ้ยหลายกว่านี้เพิ่นก็ใส่ได้พอ ใส่แล้วก็คนอยู่หั่นล่ะ ยายนงคนโดนบ่ได้หิวข้าว
ทางเหนือมันก็หอมเครื่องเทศของเพิ่นครับผม
แม่น เครื่องไผเครื่องมันเนาะ
โดยเฉพาะบักแก่น
กินของเพิ่นเนาะ
แต่ทางอีสานก็สิเน้น รสชาติของอาหารข้าวคั่วหัวหอมใหม่ แต่ทางเหนือเพิ่นบ่เกี่ยวกับคั่ว
จ้ะ บางคนมาเอาเลือดใส่หลายๆแต่บ่ใส่ข้าวคั่วขมๆว่าซั่นน่าจะแม่นเพิ่นมาจากทางเหนือเนาะ เพิ่นสิไปเอาบักแก่นใส่เพิ่นว่า
เพิ่นเอาใส่ถุง เอาเมื่อบ้าน
จ้ะ
สำหรับมันไม่พริกลาบเหนืออยู่แล้ว
เพียงแต่มาเอารสชาติอยู่นำยายนงซะก่อนว่าซั่น
ขอให้ขม
อยู่เรือนบ่มีดีว่าซั่นว่า
กินแบบนี้ก็แซ่บดีครับผม ว่า เครื่องนอกเครื่องในก็ดีสุกเบิดเลย
มันหอมดี โอ้แซ่บดีแซ่บดี
สำหรับคนที่บ่กินดิบก็ไปคั่วได้ไหมเนาะ
จ้ะ
ก็สิเพิ่มความหอมของ เครื่องเทศไปอีกเห็นบ่
จ้ะ
ถือไฟแล้วก็แห้งหอม
ถือไฟถือพริกแล้วก็ถือเลือดเนาะ หอมอีหลี เฮาบ่เอาเม็ดไปปลูกไว้บ้านพ่อเอาไปปลูกทางสารคามจักต้นมันหอมดีเด้บักแก่นแหม
อิหยัง แล้วมันมักที่สูง
บ่
ก็สิเป็น พืช ประจำแต่ละภูมิภาคนี่แหละ ทางเหนือมันก็มีพืชแบบนี้ วัตถุดิบแต่ภาคอีสานเราก็น่าสิมีดอก แต่ก็สิเอิ้นคนละชื่อ
จ้ะ
หอม
คุยแนบๆจังซี่มันติด คำตาตีพุ่นแล้ว
เอาละครับผม บ่เคยแนะนำลาบเหนือจักเทื่อ มื้อนี้เอาลาบเหนือมาแนะนำพ่อแม่พี่น้องทางบ้าน สำหรับคนที่มากินร้านลาบนายฮ้อยเผือก เผื่ออยาก เผื่อว่าพี่น้องทางเหนือเฮาผ่านมาทางนี้ก็มาแวะ มีหลายคนอยู่ เพิ่นมากิน ขมอำลำเพิ่นว่า
เพิ่นบอกว่าบ่ต้อง
ลำๆ เด้อ
บ่ต้องกลับบ้านแล้ว มากินร้านนายฮ้อยก็ได้แล้ว ลาบเหนือว่าซั่น
ครับผม เอาละครับ เฮ็ดให้เบิ่ง กินให้เบิ่งแล้วเรียบร้อย ว่ามีแน่นอนครับผม มาแล้วก็สั่งได้เลยครับผม สำหรับคลิปนี้ อยู่ดีมีแฮงกันทุกท่านคือเก่าแล้วครับผม อย่าทุกข์อย่าจนก็แล้วกันเนาะ
จ้ะ
สู้กับชีวิตครับผม
สองคนตายายก็สิขอตัวก่อนนะจ้า สวัสดีจ้า
ครับ